เอาละครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงพี่โจหรือว่าพี่เจในเกม Reverse 1999 กันนะ ว่าพี่แกเนี่ย skill เป็นยังไงนะครับควรใส่ skill อันไหน แล้วก็ควรไปทีมไหนได้บ้างคุ้มที่จะเปิดไหมเราได้สรุปมาในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วครับแต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูหน้าที่โดยรวมของพี่เจกันก่อนเลยเนาะซึ่งพี่เจเนี่ยจะแบ่งไปได้ 3 สายนะครับก็คือสาย DPS แบบโจมตีต่อเนื่องเนาะหรือว่าเป็นแบบ Extra Action นะครับอย่างที่2เนี่ยพี่เจจะเป็นสาย buff นะก็คือ buff ATK ให้กับเพื่อนนะครับส่วนอีกหน้าที่หนึ่งเนี่ยพี่เจก็จะสามารถแปะ burn ให้ศัตรูได้นะแล้วก็สถานะ burn ต่างๆเนี่ยก็จะมีผลต่อการ buff แล้วก็ damage ของพี่เจด้วยนะก็มีประมาณนี้นะครับ3หน้าที่หลักๆของพี่เจนะเอาละครับต่อไปเนี่ยเรามาอยู่ในหัวข้อ Insight ของพี่เจกันนะเริ่มจาก Insight แรกนะครับเขาบอกว่าเมื่อพี่เจเนี่ยทำการโจมตีนะครับจะได้รับ ATK เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเท่ากับ 50% ของจำนวน stack burn ของตัวเองนะครับก็คือ stack burn พี่เจมีเท่าไหร่เนี่ยก็เอาไปคูณ 0.5 ประมาณนั้นเนาะต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยน stack burn ของตัวเองนะครับเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่ตัวเองโดย stack burn จะไม่ลดเนาะสรุปง่ายๆก็คือเมื่อพี่เจโจมตีเนี่ยพี่เจก็จะได้รับ damage จาก stack burn ด้วยนะครับแต่ว่า stack burn ที่พี่เจได้รับตรงนั้นอาจจะไม่ลด stack ลงนะส่วนเอฟเฟกต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่พี่เจทำให้ติดสถานะ burn สำเร็จเนี่ยจะเพิ่ม stack สถานะ burn ให้แก่ตัวเองตามจำนวนค่าที่พี่เจทำให้ติดนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าพี่เจเนี่ยไปตีมอนทำให้มอนติด burn 2ใช่ไหมพี่เจก็จะได้รับสถานะ burn 2ด้วยนะครับประมาณนั้นเอฟเฟกต์ต่อไปเขาบอกว่าความเสียหาย stack burn ที่ตัวเองได้รับเนี่ยจะลดลง 50% นะและ stack burn เนี่ยจะไม่ทำให้ HP ของพี่เจลดน้อยกว่า 15% นะครับก็คือสมมติว่าพี่เจเลือดเหลือ 15% แล้วเนี่ย stack burn ตรงนี้นะครับจะไม่ทำให้เลือดพี่เจลดแล้วนะประมาณนั้นเนาะสำหรับ Insight 1 สรุป Insight 1 ง่ายๆก็คือพี่เจสามารถเพิ่ม ATK จาก Insight นี้ได้นะครับแต่ต้องแลกมากับการที่ตัวเองเนี่ยต้องเจ็บตัวจากสถานะ burn ด้วยเนาะแต่ว่าสถานะ burn ที่พี่เจได้รับเนี่ยมันคุ้มต่อ damage ของพี่เจนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีในหัวข้อ skill เนาะแต่ให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า Insight 1เนี่ยมันทำงานแบบนี้ ต่อไปใน Insight 2นะก็ไม่มีอะไรมากครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่การต่อสู้เนี่ยความเสียหายหรือว่า DMG ของพี่เจเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 8%เนาะต่อไปที่ Insight 3นะครับเขาบอกว่าเพิ่ม limit ของสถานะ burn ของตัวเองจาก 30 นะครับเป็น 35 เนาะก็คือในตัวพี่เจเนี่ยสามารถเก็บสถานะ burn ได้ 35 ถ้าอัพเป็น Insight 3นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเมื่ออยู่ในสถานะ burn เนี่ยจะต้านทานสถานะ freeze และสถานะ cold นะครับไอพวกมอนที่แบบแช่แข็งอ่ะก็จะทำอะไรพี่เจไม่ได้เนาะถ้าอัพ Insight 3ต่อไปนะครับเขาบอกว่าช่วงเริ่มในแต่ละ turn เนี่ยหาก HP พี่เจต่ำกว่า 50% นะครับจะล้างสถานะ stat down แล้วก็ negative stat นะครับที่ไม่ใช่สถานะ burn หมายความว่าก็คือล้างหมดเลยยกเว้นสถานะ burn ของตัวเองนะประมาณนั้น จากนั้นเนี่ยยังจะมอบอัตราคีบวก 20%ให้แก่ตัวเองเป็นเวลา1 turn ด้วยนะครับถ้าเลือดต่ำกว่า 50% นะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Insight 3 เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวข้อ skill กันบ้างเนาะเริ่มจาก skill แรกนะครับที่มีชื่อว่า Hardness Testing เนาะเขาบอกว่าจะสร้างความเสียหาย Reality Damage นะครับ 80%ให้แก่ศัตรู 1 ตัวนะ และทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติดสถานะ burn 2 stack นะครับ และทุกๆ stack ของสถานะ burn บนตัวเราเนี่ยจะมอบ DMG หรือว่าความเสียหายให้ทีมบวก1เนาะเป็นเวลา 2 turn นะครับ สรุปง่ายๆ skill นี้ก็คือทั้งทำ damage ให้ศัตรูแล้วก็ buff ให้ทีมได้ด้วยนะครับผม ต่อไป skill ที่2นะครับที่มีชื่อว่า Heat Testing เนาะเมื่อกดใช้เนี่ยจะมอบโล่ให้แก่ทีมทุกคนนะครับคิดตาม ATK คูณ 100%แล้วก็ไปคูณ HP ของพี่เจนะครับเป็นเวลา 2 turn เนาะโดยแต่ละ stack burn ของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มโล่ให้แก่ตัวเอง เพิ่มเติม 3%นะครับก็คือยิ่ง stack burn เยอะถ้าเราใช้ skill นี้โล่ก็จะหนาขึ้นนั่นแหละเนาะแล้วเขาบอกว่าถ้าพันธมิตรที่มีโล่ถูกโจมตีเนี่ยพี่เจจะโจมตีโต้กลับด้วย Tempering นะครับก็คือถ้า monster เนี่ยตีตัวที่มีโล่ในทีมเราที่พี่เจ gen ให้เนาะพี่เจจะทำการตีสวนเข้าไปนะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่องหรือว่า extra action นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีต่อเนื่องที่มีชื่อว่า tempering กันนะครับเขาบอกว่าจะสร้างความเสียหาย reality damage 30%ให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะทำให้ศัตรูติดสถานะ burn 2 stack นะครับแล้วก็บอกว่าทุก 10%ของ HP ที่เสียไปของตัวเองเนี่ยจะสร้างความเสียหาย reality damage เพิ่มเติม 10%นะครับก็คือมันจะไปสอดคล้องกับ Insight 1เนาะตอนพี่เจตีเลือดก็จะลดนะครับแล้วก็จะมาเสริม damage จาก skill นี้ได้ด้วยนะเป็นการโจมตีต่อเนื่องของพี่เจนะครับสรุปง่ายๆ skill นี้ก็คือเปิดโล่ให้เพื่อนทุกคนในทีมนะเพื่อเป็นการเหมือนตั้งรับนะครับและเมื่อศัตรูมาตีคนที่มีโล่ในทีมเนี่ยรวมถึงพี่เจด้วยก็จะโดนพี่เจเนี่ยสวนกลับนะครับเป็นการโจมตีต่อเนื่องก็ประมาณนี้สำหรับ skill นี้นะเอาละครับต่อไปมาอยู่ในหัวข้อ ulti ที่มีชื่อว่า Over the High Street นะเมื่อกดใช้เนี่ยจะสร้างความเสียหาย Reality Damage นะครับ 350%แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนะแล้วก็บอกว่าก่อนทำการโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะ burn เท่ากับจำนวนสถานะ burn ของตัวเองเนาะและพี่เจเนี่ยจะไม่ได้รับ burn จากการโจมตีครั้งนี้นะครับและเขาบอกว่าสถานะ burn ที่เกินมาบนเป้าหมายหลักทุกๆ1 stack เนี่ยจะทำให้การโจมตีนี้สร้างความเสียหาย Reality Damage เพิ่มขึ้น 10%เนาะก็คืออย่างที่บอกไปนะครับสถานะ burn ปกติแล้วเนี่ยจะเต็มที่ 30 stack ใช่ไหมสมมุติว่าบนหัวมอนเนี่ยมีสถานะ burn อยู่ 25 stack และบนหัวพี่เจเนี่ยมีสถานะ burn อยู่ 10 stack เวลากดใช้ ulti นะครับก็จะแปะสถานะ burn ใช่ไหมศัตรูมีอยู่ 25 ถ้ารวมของพี่เจไปด้วยก็จะเป็น 35 แสดงว่าเกินมา 5 stack นะครับแสดงว่าเราสามารถทำความเสียหายเพิ่มเติมได้ที่ 50%อันนี้คือการทำงานของ ulti ของพี่เจนะครับสรุปง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าสถานะ burn บนหัวศัตรูและสถานะ burn ของพี่เจเนี่ยมีจำนวนเยอะๆเวลากดใช้ skill ulti ของพี่เจก็จะแรงขึ้นถ้าจะสรุปง่ายๆก็ประมาณนี้เนาะยิ่ง stack burn เยอะยิ่งแรงนะ ulti มาอยู่ในส่วนของหัวข้อ Resonance ของพี่เจนะครับก็จะบิวได้เป็น 2 สายเนาะเลเวล 1-9 เนี่ยให้ทุกคนกด auto ไปก่อนเลยนะครับส่วนเลเวล 10 เนี่ยให้ทุกคนบิวเป็น crit rate ตามนี้เลยนะแล้วก็ที่เลเวล 13 นะครับให้ทุกคนบิวเป็น crit dam จะคุ้มกว่า ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ Resonance นะครับเอาละครับในหัวข้อต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึง Portrait ของพี่เจกันหน่อยละกันเนาะเริ่มจากเลเวล 1 นะครับเขาจะเน้นไปที่ skill เปิดโล่ของพี่เจหรือว่า Heat Treating เนาะก็คือจะไปบวกในส่วนของการโจมตีสวนกลับนะครับเขาบอกว่าความเสียหาย Reality Damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 40%เนาะจากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 30%นะครับแล้วก็ความเสียหาย Reality เพิ่มเติมจาก 10%จะกลายเป็น 15%นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าปลดเลเวล1เนี่ยการโจมตีสวนกลับของพี่เจเนี่ยก็จะแรงขึ้นเนาะซึ่งสกิลนี้ของพี่เจเนี่ยเป็นจุดขายอยู่แล้วนะครับยังไงเปิดเลเวล1เนี่ยคุ้มแน่นอน ต่อไปที่เลเวล2นะครับก็จะไปบวกในส่วนของ Insight 1นะครับที่บอกว่า ATK เปอร์เซ็นต์จะเท่ากับ 100%ของ stack burn ของตัวเองเนาะจากเดิมเนี่ย 50%นะครับก็จะกลายเป็น 100%เลย ก็จะทำให้ ATK ของพี่เจเนี่ยเยอะขึ้นเท่านึงเลยนะก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับเลเวล2ต่อไปที่เลเวล3นะครับก็จะไปเพิ่มใน Insight 3เนาะจะเพิ่ม limit ของสถานะ burn ของตัวเองนะครับจาก 35 กลายเป็น 45 stack นะครับต่อไปที่เลเวล4เนาะก็จะไปเพิ่มในส่วนของการ์ด ulti นะความแรงของสกิลเนี่ยจากเดิมนะครับ350 ก็จะกลายเป็น 450 แล้วก็ทุกๆ stack burn ที่เกินมาเนี่ยจะทำความเสียหายเรียลิตี้เพิ่มเติมจาก 10%ก็จะเปลี่ยนเป็น 15%นะครับสรุปง่ายๆก็คือ ulti แรงขึ้น ต่อไปที่เลเวลสุดท้ายเลเวล5นะครับก็จะมาเพิ่มที่ Insight เหมือนกันเนาะก็บอกว่า ATK เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 150%ของจำนวน stack ของตัวเองนะครับจากที่เลเวล2เนาะเพิ่ม ATK เท่ากับ 100%ของจำนวน stack burn มาเลเวล5เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 150%แล้วนะครับก็คือแรงชิบหายเลย ก็คือพี่เจเนี่ย stack เต็มที่ 45 stack ใช่ไหมถ้าอัพเลเวล3แล้วก็คือเอา 45 stack ไปคูณ 1.5 นะครับอันนั้นก็คือ ATK เปอร์เซ็นต์ที่พี่เจได้รับส่วนทีคือไข่สั่นนะ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะสำหรับหัวข้อ Portrait ของพี่เจนะครับต่อไปนะครับมาอยู่ในหัวข้อ Psychube เนาะซึ่ง Psychube ที่แนะนำเลยนะครับก็เป็น Psychube ประจำตัวของพี่แกนะก็คือ The Unbearable Lightness นะครับซึ่ง Psychube ชิ้นนี้จะบวก DMG โบนัส 6%เนาะส่วน Effect นะครับก็จะบอกว่าหากผู้สวมใส่อยู่ในสถานะ burn เมื่อทำการโจมตีเนี่ยจะได้รับความแรงของการ์ดสกิลบวก 4 นะครับและหลังจากการสวนกลับแบบกลุ่มเนี่ยจะได้รับ ATK บวก 1%ซ้อนทับก็ได้ 6 stack นะก็คือเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าความแรงสกิลที่บวกมาเนี่ยจะบวกไปกับการโจมตีสวนกลับด้วย แล้วก็พี่เจเนี่ยสามารถสวนกลับแบบกลุ่มได้ด้วยนะ จะได้รับเอฟเฟกต์ ATK ด้านหลังด้วยนะครับถือว่าคุ้มสุดๆสำหรับ Psychube ชิ้นนี้ ต่อไป Psychube ที่แนะนำนะครับก็จะเป็น Knock on the door เนาะ Psychube ชิ้นเนี่ยจะให้ crit rate 4%นะครับแล้วก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเราอัพเวลนะส่วนเอฟเฟกต์ของ Psychube ชิ้นเนี่ยก็คือถ้าผู้สวมใส่เนี่ยโจมตีเป้าหมายที่มีสถานะ burn จะ deal damage เพิ่มขึ้น 6%นะและเมื่อผู้สวมใส่เนี่ยมีการโจมตีแบบพิเศษหรือว่า Mass Attack นะครับความแรงของการ์ดสกิลก็จะบวก 4%ก็คือพี่เจได้รับทั้งหมดเลยนะเพราะว่าการสวนกลับของพี่เจเนี่ยเป็นการโจมตีพิเศษด้วยนะครับ Psychube ชิ้นนี้ก็จะคล้ายๆ Psychube ของพี่เจเลย ถ้าไม่มี Psychube ของพี่เจก็ใช้ Psychube ชิ้นนี้ไปก่อนได้นะครับ Psychube ชิ้นสุดท้ายที่แนะนำนะนั่นก็คือ Blasphemer of Night นะครับผมซึ่ง Psychube ชิ้นเนี่ยจะให้เป็นความแรงการ์ดสกิลนะครับ 12%นะเอฟเฟกของ Psychube ชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อผู้สวมใส่เนี่ยโจมตีเป้าหมายที่มีสถานะ Negative Status 2 สถานะหรือมากกว่านั้นเนี่ยจะทำให้ DMG เพิ่มขึ้น 12%นะครับซึ่งถ้าจะเอาพี่เจไปเล่นกับทีมพิษหรือว่าทีมที่แปะสถานะ Negative ทีมอื่นเนี่ยก็สามารถใส่ Psychube ชิ้นนี้ได้เนาะแรงเหมือนกันนะครับแต่เอาจริงๆก็แนะนำ Psychube ประจำตัวแหละคุ้มสุดแล้วนะก็มีประมาณนี้สำหรับหัวข้อ Psychube ของพี่เจนะเอาละครับเรามาอยู่ในหัวข้อสรุปตัวละครกันแล้วนะซึ่งถามว่าตัวละครพี่เจเนี่ยดีหรือเปล่านะครับให้ทุกคนเนี่ยมองทีมเราก่อนเนาะว่าทีมเราเนี่ยพร้อมที่จะกดตัวพี่เจหรือเปล่า เพราะว่าพี่เจเนี่ยถ้าไปผิดทีมก็คืออาจจะ drop ความสามารถพี่แกลงมาได้เนาะตัวละครที่อยากให้โฟกัสนะครับก็คือมีน้อง 37 น้องหมัดไฟ น้องไอโซผู้ที่แปะ burn ต่างๆครับสามารถเล่นกับพี่เจได้เนาะเพราะว่าจะทำให้ damage พี่เจเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าเล่นกับตัวที่แปะ burn แล้วก็ตัวที่สามารถทำ action พิเศษหรือว่าการโจมตีต่อเนื่องได้ อย่างเช่นน้อง37เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเอาพี่เจไปเล่นด้วยคือโคตรมันแบบโจมตีต่อเนื่องรัวๆเลยนะครับส่วนข้อควรระวังของพี่เจเนี่ยก็คือตัว heal เนาะตัว heal ที่พี่เจไม่ชอบเนี่ยก็จะมีน้องนางเงือกหรือว่าน้องวิลล่านี่เองเนาะซึ่งน้องวิลล่าเนี่ยจะล้างสถานะไอ้พวกตัว heal ที่ล้างสถานะแบบเนี้ยพี่เจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าจะไปล้าง stack burn ของพี่เจเนาะทำให้พี่เจเนี่ย damage ลดลง ซึ่งเราก็ต้องมาเก็บ stack burn ใหม่อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้ม Tooth Fairy อย่างเงี้ยถ้าเล่นก็เล่นได้นะครับก็อย่ากด ulti Tooth Fairy ละกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะไปล้าง stack burn หมดตัว heal ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นน้องบอลลูนปาร์ตี้ดิเกะก็ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Medicine Pocket ก็ได้นะ ตัว heal ที่ไม่ได้ล้างสถานะคนในทีมแบบนั้นนะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะหรือว่าจะเอาไปเล่นกับคาคาเนียก็ได้นะครับแต่อยากให้มี heal 1ตัวเนาะเพราะว่าพี่เจเนี่ยเวลาไปตีบอสนะครับบอสมีหลาย phase พี่เจเนี่ยก็จะเลือดลดเรื่อยๆนะอย่างน้อยถ้าเล่นทีมพี่เจเนี่ยควรเอาตัว heal ไปอย่างน้อย 1 ตัวนะครับกันพี่เจเนี่ยตุย ผมบอกว่าตัวละครพี่เจเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับถ้าไปถูกทีมใครอวยก็เปิดได้นะ พี่แกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับไม่ต้องเสียใจแล้วก็ไม่ต้องเสียดายที่กดพี่แกมานะ เก่งมากๆตัวนี้รับประกันเอาละครับก็จบไปแล้วนะกับคลิปพี่เจหรือว่าพี่โจใน Reverse 1999 นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนชอบกันไหมถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหรือว่าใครอยากเสริมตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะว่าผมพูดผิดไปตรงไหนอยากเสริมจุดไหนได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายฝันดีพีกระตุด